สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องของกิ่งฟ้าพยากรณ์ อาจารย์กิ่งฟ้าหรืออาจารย์ตองนั่นเองนะคะ ก็ก่อนอื่นกิ่งฟ้าต้องกราบขอบพระคุณนะคะทุกท่านนะคะสำหรับทุกการติดตามหรือสำหรับทุกการ follow มานะคะหรือว่าการแอดมาใน LINE เพื่อขอคำปรึกษาดวงชะตาส่วนตัวนะคะเป็นรายบุคคลนะคะกิ่งฟ้าต้องขอบคุณมากจริงๆค่ะแล้วก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้นะคะหากกิ่งฟ้าพูดผิดประการใดนะคะ ในคลิปวิดีโอต่างๆนะคะอาจจะพูดแล้วพูดเร็วไปนะคะแต่กิ่งฟ้าต้องขออภัยตรงจุดนี้เพราะว่ามันเป็นการพูดของกิ่งฟ้าเนาะแล้วก็ หากกิ่งฟ้าพูดผิดนะคะหรือว่ารู้สึกไม่เข้าหูต้องขออภัยด้วยนะคะณล่วงหน้าตรงนี้เลยเนาะโอเคไม่มีเจตนาร้ายใดๆเลยนะคะมีเจตนาดีๆนะคะที่จะ มอบให้กับทุกท่านนะคะเพราะว่ากิ่งฟ้ามองว่าการทำช่อง YouTube ตรงนี้เป็นประจำทุกๆเดือนมาทั้งหมดเกือบ2ปีแล้วเนาะก็ทำเป็นแค่คลิปละเดือน ประมาณนั้นนะคะอาจจะน้อยไปหน่อยตอนนี้กิ่งฟ้าก็มีการทำนายดวงครึ่งปีหลัง 2560 นะคะตามราศีสามารถไปติดตามในคลิปเก่าๆนะคะที่เพิ่งอัปโหลดเมื่อไม่นานนี้ในช่องของกิ่งฟ้าได้เลยนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการ ดำเนินชีวิตเนาะเราไม่ได้ดูเป็นงมงายนะแต่เราดูว่าสิ่งเหล่านี้เราต้องระมัดระวังหรือมันเป็นคำเตือนอะไรนะคะสิ่งอะไรที่ต้องทำเสริมสิ่งอะไรที่ต้องลดลงเรื่องอารมณ์อะไรต่างๆนั่นเองนะคะแล้วก็กิ่งฟ้าต้องกราบขออภัยนะคะหากกิ่งฟ้าพูดผิดประการใดนะคะในคลิปวิดีโออันนี้นะคะคือกิ่งฟ้าไม่ได้มีเจตนาร้ายใดๆนะคะมีแต่เจตนาดีที่อยากทำให้เป็นธรรมทานหรือว่าการกุศลให้กับทุกท่านนะคะในการดูเป็นประจำทุกๆเดือนหรือบางทีเป็นรายสัปดาห์นะคะเพื่อบางสิ่งบางอย่างมันเป็นแนวทางที่เราสามารถป้องกันได้ถ้าอะไรที่มันดีเราก็อย่าไปเหลืองกับมันนะคะมองว่าเราต้องพยายามและก็อดทนทำต่อไปแต่สิ่งไหนที่รู้สึกว่ามันเหนื่อยหนักนะคะหรือว่าต้องแก้ไขเราต้องปรับที่จิตใจและอารมณ์เราด้วยถ้าเราคิดร้ายทุกอย่างมันจะเข้ามาร้ายนะคะเหมือนตามจาก จิตวิทยาทั่วๆไปเลยนะคะถ้าคิดดีสิ่งต่างๆมันก็เข้ามาดีรวมถึงการทำบุญหรือการสวดมนต์หรือการนั่งสมาธิแล้วก็เป็นการทำบุญต่างๆกับ คนในบ้านคนในครอบครัวนะคะหรือว่า ทำกับ สัตว์ร่วมโลกนะคะคนพิการ อีกหลากหลายเลยนะคะสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างโรงเรียนนะคะเลี้ยงเด็กยากไร้มันมีอีกหลากหลายวิธีในการทำบุญนั่นเองค่ะกิ่งฟ้าก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะคะที่อยากให้ทุกท่านนะคะหมั่นกระทำสิ่งเหล่านี้ที่เป็นสิ่งที่ดีงามนั่นเองค่ะแล้วก็เดือนนี้นะคะก็เป็นการทำนายดวงประจำเดือนสิงหาคม 2560 นั่นเองค่ะกิ่งฟ้าก็จะทำนายเป็นทั้งหมดท่านที่เกิดทั้ง7วันนะคะเดี๋ยวกิ่งฟ้าจะพยายามทำคลิป YouTube ออกมาให้ได้เรื่อยๆนะคะเพราะว่ากิ่งฟ้ามีเวลาค่อนข้างจำกัดเพราะเนื่องจากทำทุกอย่างด้วยตัวของกิ่งฟ้าเองแล้วก็ดูดวงเยอะด้วยมันก็ต้องพยายามจะสละเวลามาให้กับทุกๆท่านนะคะ ถ้ากิ่งฟ้าตั้งใจจะทำก็ต้องทำให้ได้แล้วกันนะคะก็ถ้าหาก บางทีบางอย่างอาจจะไม่ได้ทำก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ก็คืออยากจะทำให้กับทุกๆท่านได้ดูเป็นประจำ เพราะว่าบางท่านอาจจะไม่ได้สะดวกมาดูดวงกับกิ่งฟ้าส่วนตัวเนาะ กิ่งฟ้ามองว่าช่องตรงนี้แหละเป็นการกุศลให้กับทุกๆท่านได้ดูนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าท่านที่เกิดแต่ละวันในเดือนสิงหาคม 2560 ว่าการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าวิธีเสริมบุญแล้วก็บทสวดมนต์ต่างๆที่กิ่งฟ้าจะสอดแทรกให้นะคะ เราไปติดตามกันเลยค่ะสวัสดีนะคะสำหรับชาววันพุธกลางวันนะคะ ก็เรามาดูดวงกันเลยดีกว่าเนาะว่าการงานการเงินความรักสุขภาพของท่านเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นกิ่งฟ้าจะใช้ไพ่พระพิฆเนศนะคะ ในการเปิดดวงก่อนว่าดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไรนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2560 นั่นเอง ไพ่สำหรับเนี้ยกิ่งฟ้าเป็นอาจารย์สอนไพ่สำหรับพระพิฆเนศแล้วนะคะ ถ้าสมมติใครอยากจะไปดูก็ย้อนไปดูได้ในคลิปเก่าๆของกิ่งฟ้านะคะ ที่เพิ่งลงเมื่อไม่นานนี้เองนะคะ ก็จะมีไพ่พระพิฆเนศอยู่นะคะ สนใจในแบบกลุ่มหรือแบบว่าเดี่ยวนะคะ ก็สามารถติดต่อค่าถามสอบถามค่าเรียนกันมาได้นะคะ ถ้าท่านใดไม่สะดวกเรียนไม่เป็นไร เราก็ดูกันนะคะ รู้จักกันผ่านทาง YouTube ก็ได้ไม่มีปัญหาเลยค่ะ โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่านะว่าท่านต้องการจะบอกอะไรนะคะ หรือกล่าวอะไรก่อนที่จะเริ่มในการทำนายดวงนะคะ เป็นดวงโดยรวมก่อนเนาะ ไพ่พระพิฆเนศเนี่ย <coughs> ไพ่ขึ้นคำว่า understanding นะคะ ในเดือนนี้เนี่ยกิ่งฟ้าอยากให้คุณระมัดระวังในบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็คือ ทำอะไรนะคะ คุณต้องระมัดระวังตัวคุณเองให้ดีมากที่สุดนะคะ ไพ่พระพิฆเนศขึ้นเป็นดวงตาขึ้นมาเลยนะคะ แต่ละคนอาจจะแปลไพ่ที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะคะ แต่จิตกิ่งฟ้าบอกเลยนะคะว่าคุณจะต้องระวังในการกระทำทุกๆย่างก้าวที่คุณทำ คิดหน้าคิดหลังให้ดีๆ บางคนกระทำผิดพลาดนะคะ มันกลายเป็นว่ามันหลุดนะคะ ในวงนะคะ ทั้งบางทีบางคนเกี่ยวกับเนี่ยในออนไลน์หลุดอะไรเงี้ย ระมัดระวังหน่อยนะ แต่ถ้าเรื่องการงานก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ว่ามันมีคนเพ่งเล็งเราอยู่ มองเราทุกฝีก้าวที่เราทำ จงใจจะฟ้อง จงใจจะกลั่นแกล้งนะคะ หรือริษยาในจุดต่างๆนะคะ ระมัดระวังหน่อยนะคะ ตรงจุดนี้กิ่งฟ้ามองว่าจริงๆคุณรู้นะว่าใครคิดไม่ดีหรือคิดดีกับคุณ คุณจะมีเซนส์อ่อนๆแหละว่าเฮ้ยคนที่เข้ามาคนนี้ไว้ใจได้ คนนี้เริ่มผิดแปลกๆและเริ่มรู้สึกว่าหวังไม่ประสงค์ดีกับฉันหรือเปล่า เราอย่าใช้คำว่ามโนเนาะ เราต้องใช้หลักความเป็นจริง แล้วใช้พิจารณาจากสิ่งอื่นๆที่อยู่รอบข้าง แล้ว inner หรือสิ่งต่างๆที่มันอยู่ในตัวคุณ คุณจะรู้เองว่าอะไรดี อะไรไม่ดี อะไรควร อะไรไม่ควร บางทีไม่ต้องมาปรึกษาดวงชะตากับกิ่งฟ้าหรือ กับหมอดูอื่นๆได้เลยนะคะ ก็ใช้เซนส์ตัวเองในการตัดสินได้เลย ถ้ายิ่งคนเป็นคนสวดมนต์ทำบุญ บอกเลยว่า มันจะมาแรงมากสำหรับชาววันพุธกลางวันนะคะ ในเดือนนี้ รวมถึงนะคะ ถ้าใครทำงานนะคะที่ ต้อง ใช้การพิจารณาคนอื่นอย่างเช่นบางทีเป็น QC นะคะต้อง สายตาเฉียบคมนะคะเป็นกรรมการในสนามกีฬานี่พูดจริงนะคะคือกิ่งฟ้ามองว่าเดือนนี้มันกลายเป็นเรื่องดีนะคะเราต้องจับจ้องคนอื่นเขานะคะต้องพิจารณาคนอื่นดีแต่ไม่ใช่เป็นการจ้องจับผิดในเชิงที่แย่นะคะ ฉะนั้นเลยบอกว่าถ้าคุณทำตรงนี้มันเป็นเรื่องดีไปเลยนะ ฉะนั้นแต่ก็ให้ระมัดระวังนะคะว่ามีคนคิดไม่ดีคิดไม่ซื่อกับคุณอยู่ข้างหลังนะคะพร้อมที่จะแทงเราทุกเมื่อคิดหน้าคิดหลังดีๆทำอะไรอย่าใช้คำว่าสัญญาใจใช้คำอะไรที่มันถูกกฎหมายหรือสัญญาที่มันถูกต้องนะคะกิ่งฟ้าต้องเตือนคุณเอาไว้ตรงจุดนี้นะคะว่าการงานการเงินความรักสุขภาพเป็นยังไงนะคะขอหวีดไพ่นะคะเป็นใช้ไพ่โมนาลิซานะคะแล้วก็เป็นไพ่สำรับใหม่ที่กิ่งฟ้าเพิ่งได้มาจะทำนายเรื่องความรักให้นะคะ โอเคเรามาดูเรื่องการงานกันเลยดีกว่า การงานในเดือนนี้เนี่ยอย่างที่กิ่งฟ้าพูดไม่มีผิดนะคะกิ่งฟ้าไม่ได้ดูว่าคุณจะต้องไปกลัวในสิ่งที่กิ่งฟ้าพูดถูกไหมเราดูเป็นการ guideline หรือระมัดระวังตั้งแต่ต้นคลิปที่กิ่งฟ้าเตือนคุณแล้วนะคะใช้สติในการดูนะไม่ใช่ใช้อารมณ์ว่ากิ่งฟ้าทำนายแย่อุ้ยดวงฉันแย่ฉันไม่เอาแล้วฉันไม่ชอบเลยคนทำนายคนนี้ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะกิ่งฟ้ามองว่าดูดีๆนะคะว่าสิ่งที่กิ่งฟ้าพูดเนี่ยกิ่งฟ้าพูดคืออะไรให้คุณระมัดระวังและเจตนาคือให้ดูดีๆในสิ่งที่เกิดขึ้น หมายปองร้ายใช่ไหมเช่นกันมีคนคิดไม่ดีเนี่ยพร้อมจะเผาบ้านเราเลยเนี่ยพร้อมที่จะมีไฟลุกไหม้เนี่ย สับไพ่แล้วนะแต่มันยังขึ้นติดกันมาเลยนะคะแล้วก็ไพ่ก็ขึ้นว่าเนี่ยคุณต้องตั้งใจและโฟกัสในสิ่งที่คุณทำถ้าสิ่งที่คุณทำมันถูกสิ่งที่คุณทำรู้สึกว่าฉันละเอียดฉันให้ใครมาว่ามาด่าฉันไม่ได้นะคะคือบางคนเนี่ยทำงานผิดพลาดบ่อยเจ้านายดุคนรอบข้างหัวเราะเยาะ เราต้องทำอะไรที่มันเป๊ะที่มันดีนะคะอย่าทำอะไรที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยออกมาแล้วผลงานออกมาแย่เราต้องทำอะไรให้มันสุดสุดสุดโต่งนะคะสุดความสามารถเรานั่นเองนะคะถ้าใครทำงานนะคะที่ เป็นงานที่ออกแนวฉุกเฉินนะคะอยู่ในโรงพยาบาลนะคะนักดับเพลิงอะไรที่ต้องกระตือรือร้นตลอดเวลานะคะมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะเป็นคนที่ต้องไปรับนะคะเก็บผู้เสียชีวิตต่างๆนะคะตอนกลางคืนนะคะกลับกลายเป็นเรื่องที่ดีไปนะคะประกันชีวิตก็ดีค่ะเดือนนี้แต่ถ้าทำอะไรนอกเหนือจากตรงนี้เนี่ยระมัดระวังในคำวาจาใจคำพูดเราหรือสิ่งที่เรากระทำออกไป มันมีคนจ้องเรามองตลอดเวลา ฉะนั้นระวังในสิ่งที่เราทำทุกๆอย่างกิ่งฟ้าต้องย้ำเพราะอะไรเพราะว่ามันขึ้นชัดเจนมากทั้งไพ่แบบปิคเนตปู่เตือนมาตั้งแต่ต้นและแล้วมาเตือนจากไพ่ตรงนี้อีกนะคะโอเคฉะนั้นจะเซ็นเอกสารสัญญาอะไรดูดีๆตั้งแต่ต้นนะคะเพราะว่ามันอาจจะเป็นการผิดพลาดแล้วคุณต้องไปขอร้องเขาทีหลังคือให้ยืมตังไปปุ๊บสุดท้ายไม่คืนฉันชิ่งหนีไปเป็นล้านเป็นแสนคนโดนกันเยอะมากนะคะมันไม่มีสัญญาไงมันมีแต่สัญญาใจฉะนั้นเขาก็หนีไปพร้อมกับดวงใจอันน้อยๆของเราด้วยนะคะทำให้เรารู้สึกใจเปาะเลยนะโดนหลอกนี่หว่านะคะดูดีๆนะคะการเงินในเดือนนี้นะคะเป็นอย่างไร การเงินก็เช่นกันนะคะ กิ่งฟ้ามองว่ามันยังเป็นความทุกข์อยู่นะคะ ยังติดขัดอยู่ เห็นอย่างเงี้ยนะ กิ่งฟ้าบอกเลยให้ไปท่องนะคะคาถา พระฉิมนะคะของคุณแม่บุญเรือนนะคะ แล้วก็ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำคือพระคาถาเงินล้านนั่นเองค่ะ พระคาถาเงินล้านถ้าคุณเคยได้ยินกิ่งฟ้าพูดเป็นประจำจนคุณอาจจะเบื่อไปข้างนะถ้าติดตามกิ่งฟ้าเป็นประจำมันเป็นบทที่กิ่งฟ้าท่องมาทั้งหมด 7-8 ปีตั้งแต่มาเป็นกิ่งฟ้าเนี่ยแหละค่ะ ฉะนั้นกิ่งฟ้าใช้บทนี้เป็นประจำกับการควบคู่ในการทำสิ่งต่างๆกิ่งฟ้ามองเลยว่าทำให้ทุกอย่างเรื่องการเงินเรามันจะราบรื่นกับคนอื่นเขาหรือยามที่ดวงเราตกมันจะเหมือนมีอะไรมาฉุดขึ้นมา การท่องพระคาถาเงินล้านไม่ใช่สักแต่ท่องอย่างเดียวแต่จริงๆมันมีเคล็ดลับอีกเยอะแยะแต่กิ่งฟ้าขอบอกในคลิปตรงนี้เพราะว่าทำเป็นการกุศลซึ่งกิ่งฟ้ามองว่าคุณต้องท่องอย่างน้อยวันละ9จบแต่จริงๆมันควรมากกว่านั้นมันทำแค่นี้ไม่พอหรอกค่ะมันต้องมีการประกอบการทำบุญต่างๆด้วยแต่กิ่งฟ้ามองว่าคุณใช้คาถาตรงนี้เพื่อการแก้เคล็ดอย่าสักแต่ท่องวันเว้นวันท่องบ้างไม่ท่องบ้างอันนี้ไม่เห็นผลอยู่แล้วค่ะท่องเป็นประจำทุกๆวันนะคะไปหาในเน็ตได้เลยค่ะหรือฟังใน YouTube ซะจะได้ชินหูอย่าไปอ่านผิดนะคะสัมปจิชามินาสังสิโมนะคะ พรหมาจามหาเทวาสัพพยขาปรายันติหรือบางคนรู้สึกว่าอยากได้สั้นกว่านี้นะคะก็แยกมาจากบทของหลวงพ่อฤาษีลิงดำคือจริงๆ original คือของหลวงพ่อปานนะคะวัดบางนมโคนะคะก็คือเป็นคาถาพระปัจเจกพระพุทธเจ้านะคะเมื่อก่อนกิ่งฟ้าท่องอันนี้ก่อนที่จะเป็นคาถาเงินล้านคาถาเงินล้านจะเร่งเร็วขึ้นเหมือนขยายขึ้นมาอีกนะคะมีอีกบทเพิ่มเต็มไปหมดเลยนะคะฉะนั้นไปทำซะเพื่อการแก้เคล็ดขอไม่ทำอะไรเยอะนะคะเพราะเดือนนี้เงินมันกระจุยกระจายหรือว่าออกหายไปเยอะมีเหตุต้องใช้ตังค์นะคะมีเหตุต้องหมุนเงินเยอะนะคะรู้สึกอึดอัดใจนะคะ ฉะนั้นไปทำซะในกิ่งที่กิ่งฟ้าบอกแล้วก็ไปบริจาคเลือดซะนะคะเพื่อเป็นการแก้เคล็ดตรงจุดนี้ถ้าบริจาคเลือดไม่ได้นะคะไปปรึกษาสภากาชาดนะคะซื้อเลือดไปบริจาคให้คนอื่นนะคะหรือว่าไปทำโรงพยาบาลสงฆ์ในช่องที่เขียนว่าบำรุงโลหิตนะคะหรือว่าทำที่อื่นก็ได้ที่มันเกี่ยวกับเรื่องพวกโรคเลือดต่างๆนะคะเพื่อเป็นการแก้เคล็ดในเรื่องการเงินของคุณด้วยเช่นกันค่ะเรื่องความรักคนโสดกันเลยดีกว่า ความรักสำหรับคนโสดนะคะในเดือนนี้เนี่ยกิ่งฟ้ามองว่า ค่อนข้างโอเคอยู่นะแต่กิ่งฟ้ามองว่ามันมีคนมาชอบคนมาปลื้มคุณอยู่คุณอาจจะได้คนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีวัยที่ห่างกับคุณนะคะคุณอาจจะอายุเยอะเขาอายุน้อยนะคะเราอายุน้อยเขาอาจจะอายุเยอะนะคะคนที่เข้ามาแต่เข้ามาดีซะด้วยสิเหมือน หลงในเสน่ห์ของคุณก็ได้แต่คุณต้องดูนานๆเนอะไม่ใช่ว่าตกลงปลงใจสุดท้ายแล้วคุณต้องมานั่งเสียใจทีหลังอันนี้เป็นคำนายโดยคร่าวเนาะฉะนั้นกิ่งฟ้ามองว่ามีคนเข้ามามีคนอยากจะมาเป็นแฟนคุณหรือคุณไปจีบเขาก็สนใจคุณซะด้วยสิเหมือนว่าคุณน่ารักนะคะคุณเหมือนเด็กเลยหรือว่าถ้าคุณยิ่งอ้อนๆนะคะหรือว่าน่ารักใส่เขาหรือว่าพยายามดูแลเอาใจใส่แต่ไม่จนถึงขั้นรำคาญนะ คุณก็สามารถจะชนะใจเขาได้ หรือเขาคนนั้นอาจจะชนะใจคุณได้ด้วยเช่นกัน ฉะนั้นก็ยังมีโอกาสมีข่าวดีอยู่นะ แต่ไพ่ก็ขึ้นว่าคุณยังอาจจะยังไม่ไว้ใจก็ได้ หรือว่ายังเจ็บกับอดีตอยู่ ยังคิดบนเรื่องเก่าๆอยู่เลย ยังไม่กล้าพร้อมเริ่มต้นกับใคร หรือกำลังรอคนเก่าๆจะกลับคืนมาประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะว่าเป็นอย่างไร เดือนนี้เนี่ย คนที่มีคู่เนี่ยกิ่งฟ้ามองว่าในประมาณต้นเดือนถึงประมาณกลางเดือนเนี่ยมันจะไม่ค่อยลงรอยไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าเขาก็ขิงก็ราค่ะก็แรงนะคะ ก็รู้สึกว่าอึดอัดใจนะคะ มีโอกาสที่จะทะเลาะกันทางความรู้สึกนะคะ หรือคำพูดที่กระทบกระทั่งพูดจาแล้วมันไม่เข้าหูซึ่งกันและกันนะคะ หรือมีการถกเถียงกันเรื่องต่างๆทำให้เป็นสู่คำว่าหายนะนะคะ คือคุยกันไม่รู้เรื่องทะเลาะกันเป็นรุนแรงเลยนะคะ แต่ถามว่าถึงขั้นเลิกไหมอันนี้ยังไม่ขึ้นแบบนั้น เพราะว่าประมาณ <coughs> สิ้นเดือนเนี่ยก็กลับมารักนะคะ มีความรักที่ร้อนฉ่าเหมือนเดิมนะคะ ยังรักกันหวานชื่นนะคะ คือทะเลาะทำให้รู้ว่ารักกันมากแค่ไหนนะคะ แต่อย่าทะเลาะกันรุนแรงนะ เพราะว่าถามว่ามีโอกาสเลิกไหม มันก็มีทุกๆคู่แหละค่ะ ถ้าคุณไม่ประคับประคองหรือพยายามคนนึงร้อนคนนึงเย็นนะคะ หรือว่ามีการที่จะทำความเข้าใจนะคะ รักกันด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่รักกันด้วยคำว่าคาดหวังซึ่งกันและกันนะคะ ฉะนั้นมันจะอยู่ได้ค่อนข้างยากเนาะ ถ้าคาดหวังให้เขาเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ ไปออกคำสั่งอ่ะ ใครๆก็ไม่ชอบการกดขี่ข่มเหงทั้งผู้หญิงและผู้ชาย แต่ถ้าบางคนที่ยังอยู่ด้วยกันอยู่นะคะ ยอมให้เขากดขี่ข่มเหงเนี่ย มันแปลว่าเหมือนกรรมมันสัมพันธ์กันนะคะ มีเหตุที่ต้องอยู่ด้วยกันยอมซึ่งกันและกัน ถึงเขาจะทำร้ายเราแค่ไหนเราก็ยังรักเขาอยู่ประมาณนี้นะ แต่กิ่งฟ้ามองว่า ก็เป็นก็ยังอยู่กันอยู่อะค่ะ ยังไม่เลิกกันหรอกนะคะ ถือว่ารักต่อไปได้เรื่อยๆค่ะ อย่าลืมไปทำบุญทำสังฆทานร่วมกันเพื่อเป็นการต่อบุญนะคะ ต่อความสัมพันธ์ของคุณให้ยิ่งดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพเนี่ยต้องระวังเป็นอย่างยิ่งคือโรคเกี่ยวกับเรื่องอ้วนนะคะดูตัวอย่างกิ่งฟ้านะคะ อ้วนนะคะ กินเยอะนะคะ หรือว่า บางคนเนี่ยก็อาจจะมีไขมันในเส้นเลือดอุดตันบางคนผอมๆนะคะ แต่ก็มีโรคภัยไข้เจ็บเยอะมากมายเลยนะคะ หรือว่าพวกคอเลสเตอรอลสูงกว่าคนอ้วนอีกด้วยซ้ำไปนะคะ ระวังพวกความดันโลหิตนะคะ แล้วก็เป็น ความที่คุณรู้สึกว่าเหวี่ยงง่ายนะคะ เดี๋ยวอารมณ์ดีบ้างอีกสักพักหนึ่ง อารมณ์ร้ายซะและนะคะ เป็นกลายเป็นว่าอารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ เอาใจไม่ถูกนะคะ คนรอบข้างก็งงนะคะ เดี๋ยวคุณจะดีเดี๋ยวคุณจะร้ายดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือก็เขาก็กลัวเราอยู่นะคะ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องอาหารการกินในเดือนนี้ เพราะว่าอาหารการกินบางทีบางครั้งมันอาจจะทำให้คุณเป็นกรดไหลย้อน อาหารเป็นพิษ ดูดีๆนะคะ ก่อนรับประทานอะไรนะ แต่บางทีบางครั้งเราก็ระวังไม่ได้ เราไม่รู้เนาะ เราก็รับประทานเข้าไปบริโภคเข้าไป โดยที่เราอาจจะไม่รู้ แล้วบังเอิญเจอแจ็คพอตพอดีนะคะ ฉะนั้นเรามาระวังเรื่องสุขภาพคุณหน่อยนึงเนาะ ถ้าทำบุญเสริมนะคะ กิ่งฟ้าอยากให้คุณทำบุญนะคะ ชัดเจนเลยคือทำเกี่ยวกับเรื่องเด็กนะคะ คือบริจาคเนี่ยไพ่ขึ้นบริจาคมาพอดีเป๊ะเลยนะคะ ก็คือบริจาคให้กับเด็กยากไร้นะคะ เด็กพิการ เด็กตาบอดก็ได้ ถามว่าต้องทำมูลนิธิไหม ไม่จำเป็นเลยค่ะ กิ่งฟ้าเป็นกิ่งฟ้า กิ่งฟ้าจะชอบทำ แบบ คือเรารู้จริงๆว่าคนนี้เดือดร้อนเราอาจจะเป็นคนแถวบริเวณบ้านเราเองก็ได้นะคะ เพราะคนนี้เหมือน อาจจะใส่ชุดขาดนะคะ ชุดนักเรียนขาดเราก็สามารถที่จะเอาชุดนักเรียน เอาเสื้อผ้าไปบริจาคให้กับเด็กก็ได้ หรือเอาเสื้อผ้าตรงนี้ไปบริจาคให้กับตามจังหวัดต่างๆนะคะ ทำเน้นเกี่ยวกับเรื่องเด็กนะคะ จะทำให้ดวงคุณเสริมในเดือนนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็ เรื่องบทคาถาต่างๆกิ่งฟ้าก็ให้ไปแล้วคือเป็นเน้นซะพระคาถาเงินล้าน พระคาถาของพระฉิม หรือพระประเจกพุทธเจ้าของหลวงพ่อปาน แต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกถ้าอยากเร่งเร็วก็คือหลวงพ่อปานจะรวมในคาถาเงินล้านอยู่แล้ว ไปอ่านประวัติก่อน กิ่งฟ้าพูดอย่างนี้คุณอาจจะงงไม่เข้าใจ ไปอ่านประวัติท่านแล้วคุณจะเข้าใจเองนะคะ มั่นใจได้ค่ะว่าเห็นผลเพราะว่ากิ่งฟ้าแนะนำให้กับท่านที่ปรึกษาดวงชะตาเยอะ แต่กิ่งฟ้ามีเคล็ดลับมันมากกว่านั้นอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้กิ่งฟ้าได้ให้บอกคุณว่าคุณไปทำตรงนี้ นอกจากเสียว่าดูดวงส่วนตัวกิ่งฟ้าจะมีการเปิดดวงอันนั้นคือถึงบอกได้ว่าแต่ละคนทำอะไรแบบไหนที่มันแตกต่างกันนั่นเองนะคะ ฉะนั้นไปทำในบทต่างๆที่กิ่งฟ้าได้แนะนำคุณอย่าลืมนะคะ การสวดมนต์นะคะดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็คนที่มีพระคุณเรานะคะ แล้วก็หมั่นที่จะเปลี่ยนน้ำให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ กับเทพกับพระต่างๆนะคะ การถ้าคุณเป็นคนพุทธต้องไหว้พระก่อนต้องสวดมนต์ก่อนแล้วค่อยไหว้เทพเนาะ ฉะนั้นเพราะว่าบุญบารมีคุณจะได้ส่งเสริมคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะได้ช่วยเสริมคุณ อย่าลืมนะ บ้านไหนมีเสียงสวดมนต์ เทวดาดีจะมาอยู่ ถ้าบ้านไหนไม่มี เสียงสวดมนต์คำว่าเปล่งวาจาสวดออกมาอย่างเงี้ย หรือว่าสวดในใจก็ตามอย่างเงี้ย จะทำให้มีเทวดาผ่านหรือเทวดาร้ายมาอยู่กับเรานั่นเองนะคะ จะมีเทวดาสายตรงกับเทวดาผ่านนะคะ ถ้าคุณไปอ่านไป search ใน Google คุณก็จะเข้าใจได้สิ่งที่กิ่งฟ้าบอก แต่อันนี้คือกิ่งฟ้ารู้มาจากพระนะคะ สายป่านะคะ ก็ คุณลองไปทำดูนะคะ ว่าการสวดมนต์ต้องอาราธนาศีลห้านู่นนี่นั่นมีเยอะแยะมากมาย แล้วก็ใช้บทพระคาถาเงินล้านนะคะ ก่อนที่จะแผ่เมตตาในการตกปิดท้ายนั่นเองค่ะ ก็ขอให้ท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะคะ อย่าลืมว่าการพูดดีกระทำดีคิดดีทำดีจะดึงสิ่งต่างๆที่ดีเข้ามาด้วยพลังงานดีๆเข้ามานั่นเองค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ